เอาละผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดการกดใจและกดติดตามของในเพจ Facebook กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมก็ได้ไปง่ายกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยนะครับผมเราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด เอช เนาะให้พิมพ์ค้นหาตามมาแบบนี้เลยนะครับผม อ่าแล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้เราจะเด้งมาในเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างก็จะเจอเป็นเว็บไซต์นี้ผมไว้เราได้กดเข้าไปกันในเว็บไซต์เนาะ อ่ะพอได้กดเข้ามากันแล้วที่ในเว็บไซต์ในเว็บไซต์ก็จะมีได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะสำหรับใครนะผมที่ไม่มีสมาชิกก็ให้มากดสมัครสมาชิกกันไปได้เนาะ อ่ะพอได้กดสมัครสมาชิกมาแล้วผมในหน้าต่างสมัครสมาชิกเนาะเขาก็ได้มีได้กรอกข้อมูลของเราไปนะผมเราก็จะมาตีที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันเนาะแล้วกดสมัครไปนะผมเป็นตัวนี้ง่ายๆก็ได้เป็นการสมัครกันได้ไปเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าเพื่อสำหรับใครนะผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วอยากจะลงชื่อเข้าใช้งานเนาะก็ให้มากดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะผมแล้วกดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปเนาะอ่ากดลงชื่อเข้าใช้งาน อ่ะ กดลงชื่อใช้งานกันไปนะครับผมอ่า อ่ะแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่ได้ลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาเนาะแล้วหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะเมื่อกี้ที่ผมเข้ายากหน่อยก็เป็นเพราะว่าผมใส่รหัสผิดนะผมแล้วผมลืมดูเนาะอ่ะสำหรับใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วเวลากรอกอะไรก็ให้ดูให้ละเอียดให้ดีๆนะผมหรือว่าสมัครสมาชิกก็ให้กรอกรหัสสมัครอะไรไว้ให้เราจำได้นะผมอย่าไปใส่มั่วอะไรแบบผมเนาะก็เกือบเข้าไม่ได้ผมลืมเนาะอ่ะและเป็นอย่างนี้ผมในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์แล้วมีหมวดหมู่บริการให้กับเราได้เลือกนะผมเราก็จะมียอดเงินในส่วนตัวด้านนี้ให้กับเราสามารถที่จะเลือกกันได้ด้วยเนาะ และเพื่อสำหรับใครนะผมที่ได้เข้ามากันแล้วและเป็นมียอดเงินในส่วนตัวด้านนี้ผมเพื่อมาทำการเนาะอยากที่จะเติมเงินนะผมก็สามารถได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้นะผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ อ่ะพอได้กดเข้ามาแล้วในส่วนของการเติมเงินผมที่หน้าต่างการเติมเงินเขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยเนาะแล้วเราสามารถที่จะกดเข้ามาแล้วมาทำการเติมเงินกันได้ครับผมก็จะยังมีให้เลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยเนาะเพื่อสำหรับใครนะครับผมที่มียอดเงินกันอยู่แล้วนะผมเอ้ยที่ไม่มีเอ้ยที่ว่าอยากจะเติมเงินช่องทางที่สะดวกก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยเนาะและสำหรับใครผมที่มียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าเติมเงินกันไปได้แล้วผมก็ให้กดกลับมาที่หน้าต่างเติมเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ ได้เลยเนาะ อ่ะพอเราได้กดกลับมากันแล้วผมที่หน้าต่างในเว็บไซต์เราเนาะเราก็มาเลือกที่หมวดหมู่และบริการที่ต้องการทำการกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยเราก็เลือกแพลตฟอร์มกันไปก่อนผมแพลตฟอร์ม Facebook เนาะแล้วก็มาเลือกผมที่หมวดหมู่เนาะ อ่ะหมวดหมู่จะเป็นแบบนี้เลยให้เราได้มาเลือกเนาะเมื่อกี้เราได้ทำการการเพิ่มผู้ติดตามแล้วกดใจของเพจ Facebook เนาะก็เลื่อนหาดูเนาะเอ่อเหมือนจะอยู่เมื่อกี้จะเห็นแบบๆแล้วก็เอาอยู่ตรงนี้เลยผมก็กดไปเนาะอ่ะพอเลือกได้ที่หมวดหมู่อันนี้ก็เลือกบริการบริการจะมีแบบนี้ผมจะเลือกอันนี้เลยแล้วกันนะผมก็กดไปเนาะอ่ะพอเลือกกันไม่ได้ทั้งหมวดหมู่และบริการที่ต้องการกันแล้วเนาะคราวนี้เราได้กดกลับมาที่เพจ Facebook ของเราเพิ่มมาทำการคัดลอกลิงก์ อ่าแล้วพอได้ลิงก์เพจ Facebook เราก็มาให้ลิงก์มาวาง อ่ะพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วให้ใส่จำนวนการเพิ่มไปได้เลยอ่ะแล้วก็พอได้ใส่ทางลิงก์ก็จำนวนแบบนี้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ อ่าแล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้ผมคำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะผมเราได้สามารถที่จะเข้ามา แล้วก็จะได้ดูกันได้แบบนี้ผมว่าสั่งซื้อกันไปเสร็จเนาะหรือว่าเผื่อสำหรับใครผมได้เห็นกันไปแล้วแล้วอยากจะดูยอดออเดอร์ว่าเป็นยังไงแต่จากการที่ได้สั่งซื้อกันไปเพื่ออยากจะเช็คความชัวร์เนาะก็สามารถได้กดมาที่ตรงนี้ก็ได้ที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะอ่าแล้วพอได้กดเข้ามากันแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อในส่วนหน้าต่างประวัติการซื้อเขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาดูออเดอร์ที่เราได้ทำการไปได้เนาะอย่างออเดอร์ที่ผมได้ทำการไปเมื่อกี้ผมสักครู่เมื่อกี้เว็บไซต์เขาก็มีการแจ้งบอกมาว่าเราดำเนินการแบบนี้ด้วยเนาะเพียงแต่นี้ง่ายๆก็ให้ได้รอกันไปก่อนเลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะและเพื่อสำหรับใครที่ผมได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์อยู่ในระหว่างนี้เราสั่งซื้อกันอะไรกันไปแล้วเนาะและเกิดที่สนใจจะดูหมวดหมู่บริการอะไรแปลเสริมเพิ่มเติมหรืออยากจะทำการอะไรยังไงเป็นการเสริมเพิ่มเติมในส่วนของเว็บไซต์เนาะให้สามารถที่จะมากดที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าบริการเนาะ อ่าได้กดเข้ามากันที่บริการนะผมในส่วนหน้าต่างบริการเขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะครับผมให้กับเราก็สามารถที่จะเข้ามาเนาะแล้วเมื่อเลือกทำการดูหมวดหมู่บริการกันได้หรืออยากที่จะเข้ามาทำการเป็นการเสริมเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเข้ามากันได้เหมือนกันนะผมที่หน้าต่างตรงนี้เนาะอ่าเผื่อสนใจอยากจะทำการอะไรยังไงหรืออยากที่จะมาทำการเพิ่มเติมอะไรยังไงผมก็สามารถที่จะเข้ามากันได้เลยเนาะอ่าหากสนใจหรือว่ายังไงก็เข้ามากันได้เลยอ่ะและก็เพื่อสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์หรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงเนาะก็สามารถที่จะกดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้ผมแล้วก็มาคลิกหัวข้อที่คำว่าตรงนี้ผมติดต่อแอดมินเนาะอ่ะพอกดคลิกเข้าไปกันแล้วเขาจะขึ้นช่องทางในการแจ้งปัญหาขึ้นมาให้กับเราสองช่องทางแบบนี้นะผมให้เป็นการแจ้งปัญหาแอดมินเนาะหากใครที่เกิดปัญหาและอยากจะดูไอ้ที่อยากจะแจ้งปัญหากับแอดมินยังไงผมก็สามารถที่จะเข้ามาตามผมได้แล้วก็มาเลือกช่องทางในการแจ้งปัญหากันได้เลยเนาะหรืออยากแค่จะสอบถามปัญหาแอดมินก็เข้ามากันได้เหมือนกันเลย อ่ะแล้วก็เพื่อสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะผมหรือใช้งานไปเสร็จแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงเลย แล้วเผื่อใครใช้งานกันไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักนะครับใช้งานเว็บไซต์ตามดูเนาะให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะพอกดเข้ามาแล้วที่จะส่งหน้าต่างการแนะนำเพื่อนนะผมแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเขาได้เข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อมาทำการสมัครและทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะเป็นเช่นนี้ง่ายนะผมก็ได้เป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะเพื่อสำหรับใครนะผมที่มีเพื่อนมีคนรู้จักและอยากจะแนะนำก็เข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยเนาะผมกับการแนะนำเพื่อนเนาะอ่ะแล้วในตอนนี้นะผมเผื่อผมจะมีอะไรแนะนำสั้นๆด้วยเนาะอ่ะไม่ใช่เผื่อผมผมจะมีอะไรแนะนำสั้นๆด้วยเนาะว่าตอนนี้เว็บไซต์ เค เอ นะผมมีเว็บไซต์แอปพลิเคชันด้วยเนาะเผื่อใครที่กำลังดูผมอยู่ในตอนนี้แล้วอยากจะใช้งานแบบง่ายๆเนาะสามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันไว้บนมือถือของท่านได้ด้วยนะผมแบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะเผื่อใครสนใจก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของทางมือถือไว้บนมือถือของท่านได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะ อ่ะแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาแล้วผมจะลองพากลับมาดูที่เพจ Facebook ของเรากันดีกว่านะว่ามันมีเพิ่มขึ้นหรือยังหรือว่าเป็นยังไงบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองนี้หน้าจอให้ดูนะผมว่าขึ้นหรือยังหรือว่าเป็นยังไงเนาะ อ่าลองดีหน้าจอกันดูครับผมอ่ะเหมือนยอดจะยังไม่ขึ้นแบบนี้ก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปเนาะปกติการทำรายการอะไรต่างๆเขาจะมีเวลาเฉลี่ยในการทำการอยู่แล้วเนาะเราก็ต้องรอกันไปก่อนสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะเดี๋ยวผมก็จะรอเหมือนกันเดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลาคนดูเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นเยอะแล้วหรือขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ เอาละผมแล้วกลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวเราทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้นะครับผมยอดการกดใจและกดติดตามเพจ Facebook เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็เพิ่มขึ้นมาจะเสร็จแบบเป๊ะๆแบบนี้แล้วผมแล้วขั้นตอนก็จะง่ายแบบนี้ด้วยเนาะเพื่อสำหรับใครที่ผมที่ดูจนถึงตอนนี้แล้วเกิดสนใจอยากเข้ามาทำตามหรือจะเข้ามาทำการเนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์มาให้นะผมให้ท่านได้กดเข้าไปในลิงก์เว็บไซต์เพื่อให้ได้เข้าไปใช้งานและเข้ามาทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะอ่ะก็ได้เป็นแบบนี้เลยนะผมสำหรับการทำการอะไรต่างๆเนาะแล้วใครที่สามารถที่เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงก็สามารถที่ไปแจ้งปัญหาแอดมินตามที่ผมได้สอนเลยได้บอกกันไปได้ด้วยเนาะ อ่ะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอของในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะหากผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขอโทษกันด้วยนะผมสำหรับคลิปวิดีโอของในวันนี้เนาะหรือสำหรับใครที่ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรและให้ประกันได้ก็ต้องขอบคุณที่ได้รับชมเนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ